เรียบร้อย สู่ขีดหนึ่งนะครับ ยูโรโดนกดดันนะครับ ใช่ครับ พี่รับทีละหลายๆคนเลยจะคุยกันรู้เรื่องไหมอ่ะ จริงเหรออ่ะผมจะลองนะ ผมจะลอง คุยทีละหลายๆคน ไม่เอา เดี๋ยวผมโดนลุมครับ ไม่ได้ไม่ได้ผมโดนลุมแล้วผมไปไม่เป็นนะครับ ถ้าหนึ่งต่อหนึ่งคุยกันน่ะถ้าสมมติว่าผมตกใจผมเตะออกได้ไงแต่ถ้ามีสองลุมหนึ่งผม ไหวตัวไม่ทันนะครับ นะโมพุทธัสสะภควะโตบทสวดผิดนะครับแต่ผมจะกดให้คุณนะฮะ นะโมพุทธัสสะต้องนะโมตัสสะป่ะครับ นะโมพุทธัสสะ ได้ เมื่อคุณมาทางสายมูแล้วผมก็จะให้คุณขึ้นมานะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชอบสวดมนต์เหรอครับ
<laughs> พี่ยูโรพี่ยูโรมาอุดรหนูไม่ได้ไปหาเลย
อ๋อเป็นคนอุดรเหรอครับ
ได้ค่ะ
ไว้ ผมไปมาเจอกันนะครับชื่ออะไรครับอยู่แถวไหนอะครับ
ชื่อองุ่นค่ะ
ชื่อองุ่น อยู่แถวไหนครับอยู่ในเมืองใช่ไหม
อยู่ ไม่ค่ะอยู่กุมภาวาค่ะ
อยู่กุมภาวาไม่ไกล30 กิโลใช่ไหมฮะ
ค่ะ
จะมาได้เหรอถ้าผมไปอุดรอ่ะ
มาได้ค่ะเพราะว่าเรียนอยู่ในเมืองค่ะ
อ๋อเรียนอยู่ในเมือง
พี่ยูโรคะหนู
ทำอะไรอยู่ครับที่เขาเรียนฮะอะไรนะ
ขอกำลังใจการสอบหน่อยค่ะ
สอบวันไหนครับ
สอบวันที่8ค่ะ
สอบวันที่8วันนี้วันที่2อีก5 วันนะครับ ใช่ไหมวันที่2วันที่3ใช่วันนี้วันที่2เออวันที่8อีก5 วันได้ไง ต้องอีก6 วันสิ อีก6 วันก็ สู้ๆนะครับก็เป็นกำลังใจไม่เป็นกำลังใจในการสอบแล้วกันเป็นกำลังใจในการอ่านหนังสือนะครับ ขอให้ตั้งใจอ่านหนังสือนะครับสู้ๆนะครับ ขอให้สอบผ่าน
ขอบคุณค่ะ ขอแคปรูปหน่อยค่ะ
ก็ลง ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับคุณองุ่นน้ององุ่นนะครับก็สู้ๆนะครับขอให้สอบผ่านเด้อ
ค่ะ
อยากไลฟ์ต้องไปมูที่วัดไหน อ่ะอีกสักสองคนนะไม่งั้นมันจะไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ อรุณสวัสดิ์งานของคุณสวยงามมากเนินเขาที่บราซิลมีความสุขมาก เกี่ยวอย่างกับเนินเขาที่บราซิล เนินเขาในบราซิลมีความสุขมาก ที่จะมากับคุณจูบ อะไร งงเลยผ่าน เขาแปลภาษามาป่ะครับ <coughs> ค่าเน็ตเท่าไหร่คะพี่ถึงจะเห็นบ้างคะ สายมูเตลูเข้าทุกคนแล้วเพราะพี่ยูโรขอเถอะพร้อมมากเอาหนูขึ้นเลยอ่ะ พร้อมมากเอาหนูขึ้นเลย
พี่ยูโรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ยูหนูเป็นโควิดพี่
โอ้มินเนี่ยนมาเลยทีเดียว อ้าวเป็นโควิดเหรอครับ
พี่ดู ค่ะ2 ขีดเมื่อวานหนูเพิ่งขึ้นเลย
อยู่ไหนเนี่ย
จะบินฉะเชิงเทราค่ะ
อันนี้อยู่บ้านเหรอครับ
ค่ะกักตัวพรุ่งนี้ต้องไปหาหมอตอนเช้าตอนนี้คือแบบว่าหนูเจ็บคอมากเวอร์แล้วแบบจมูกหนูคือหนูหายใจไม่ออกตอนนี้
เอ้า จริงไหมเนี่ยแล้วอยู่กับใครเนี่ย
เนี่ยพี่ยู แล้วหนูก็ต้องกินน้ำร้อน กินกับเขาเรียกว่าอะไรกระชายขาวอะค่ะ
อยู่กับใครครับ
รสชาติมันแย่มากพี่อะไรนะคะ
อยู่กับใครครับ
อยู่กับพ่อกับแม่ค่ะแต่ว่าพ่อกับแม่หนูเป็นขีดเดียวแต่หนู2 ขีดคือแบบหนูเกมอะพี่ยูโรแต่แบบหนูไม่ซีเรียสไงแบบเออเอาคุณไม่ได้ไปต่อค่ะ
เออไม่ได้ไปต่อไม่เป็นไรมันไม่หนักมันไม่หนักก็
อืม ใช่ไหมพี่ยู
ขอให้ไม่เป็นอะไรมากนะครับแต่ผมก็ยังไม่เคยเหมือนกัน
ค่ะ แล้ววันที่เก้าหนูก็สอบแต่คือหนูแบบ วันที่เก้าหนูสอบอีกพี่แต่คือแบบหนูไม่รู้หนูจะหายทันไหมอะคือ
เฮ้ย
แล้วเมื่อคืนไม่ได้นอนเลย
ไม่ทัน ไม่ทัน ไม่ใช่มันหายทันแต่ว่ามันต้องกักต่อนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
ใช่มันต้องกักต่อ
คือหนูอาจจะบอก หนูจะบอกว่าเมื่อคืนหนูไม่ได้นอนเลยพี่ยูหนูอะ
เครียดใช่ไหม
แน่นหน้าอกแล้ว
อ๋อนึกว่าเครียด
ใช่คือหนูไม่ได้หนูไม่ได้เครียดอะไรมากแต่คือว่าหนูแน่นหน้าอกนอนไม่ได้แล้วคือแบบกินยาทีพี่ฟ้าทะลายโจรประมาณ8 กว่าเม็ดอะแล้วหนูแบบ
เออกินโชว์กินโชว์
โอ้ my god
กิน เห็นไหมคนติดโควิดเขายังมีความสุข energy สุดยอดมากกินฟ้าทะลายโจรโชว์ไปเลย
นี่ค่ะ
tie-in
เขาไม่ได้จ่าย
ห้าม tie-in นะครับ
ปิดไว้ก่อนเขาไม่ได้จ่ายพี่ยูหนูขอถ่ายรูปหน่อยหนูดีใจมาก
เออเขาไม่ได้จ่ายถูกต้อง ห้าม tie-in
พี่รู้ไหมพี่เป็นพระเอกคนแรกเลยนะที่หนูอะคือหนูอะเป็นติ่งบางทันพี่เนี่ยหนูเป็นติ่งบางทันกับพี่แบมแบมแล้วทีเนี้ยหนูอะเห็นพี่ขึ้น
ครับ ครับ
feed กับพี่พิงพลอยแล้วหนูอะแบบเฮ้ยพี่คนนี้หล่อใครอะหนูตามไอจีเลยพี่แล้วมีเพื่อนหนูคนนึงอะเนี่ยมันก็ดูไลฟ์อยู่ตอนเนี้ย
ครับ ครับ
หนูแบบเฮ้ยพี่คนนี้หล่อเวอร์หนูก็เลยแบบเฮ้ยตามฟอไอจีละกัน
เออขอบคุณครับ
หนูดูพี่ทุกไลฟ์จริงๆพี่แต่แบบเมื่อคืนอ่ะพี่มาไลฟ์ดึกหนูไม่ทันดูมั้งหนูแบบไม่สบายอะ
อ๋อ เกมเมื่อวานนี้เหรอที่ทำไมอยู่ๆอาการมาก็เลยแทงใช่ไหม
ใช่ ค่ะก็คือเมื่อวานคือมันรู้
รู้สึกเจ็บคอ
หนูรู้สึกเจ็บคอก่อนแล้วหนูอะเป็นภูมิแพ้พี่ยูหนูเป็นภูมิแพ้มาก่อน คือมันอาจจะซุด มันซุดเร็วซุดเร็วเวอร์พี่คือแบบหนูพูดไม่ถูกอ่ะมันแบบมันไข้มันสุมเลยพี่คือสมมติว่าเนี่ยเมื่อวานหนูไปส่งลูกกุ้งไม่เข้าใจหนูไม่รู้พี่ยูเข้าใจหนูหรือเปล่านะ ส่งลูกกุ้งค่ะคือที่บ้านอะทำธุรกิจนี้
อ่ะครับ อะไรนะ ธุรกิจอะไรนะ
ส่งลูกกุ้งอะค่ะพี่คือเหมือนแบบลูกกุ้งขาวใช่ลูกกุ้งขาวแม่นอกคือต้องเอาหน่อจาก
ส่งลูกกุ้ง
ภูเก็ตอะค่ะขึ้นเครื่องบิน
ครับ
ใช่แล้วทีนี้หนูก็ต้องไปส่งบ่อคือ แล้วเนี่ยไป อ่าจังหวัดอะไรนะสมุทรปราการหนูก็ว่าแบบชั้นเกมแล้วแหละค่ะ เออแบบขึ้นสองขีด
ทำไมอ๋อ ไปที่นู่นใช่ไหมน่าจะติดที่นู่นใช่ไหม
ใช่พี่หนูไปส่งลูกกุ้งแล้วแบบ คือพี่ดูนะพี่อยู่คือหนูขึ้นสองขีดหนูเกมแล้ว
ครับ โอเคพี่เห็นแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรสู้ๆขอให้หายไวๆนะครับ
หนูเกมแล้วพี่อยู่ หนูสู้อยู่ คือแบบหนูดีใจเวอร์พี่รับไลฟ์หนูแบบน้ำตาจะไหล
<laughs> อันนี้ก็
ว่างๆมาฉะเชิงเทราบ้างนะพี่หนูแบบอยากเจอมากเวอร์
มากเวอร์ครับผมขอบคุณครับน่ารักมากเลยน้อง
หนูขอถ่ายรูปหน่อย
ผมพูดไม่ทันเลยนะครับ ผมเป็นคนพูดคนเดียวได้มากๆเลย
อ่ะหนูเป็นคนพูดเก่ง
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อแก้มค่ะ
ชื่อแก้มเหรอครับ
ค่ะชื่อแก้มหรือว่าจะเรียกน้องแจมก็ได้
ครับ ขอให้หายไวๆนะขอ น้องแจ้มโอเคขอให้น้องแจ้มหายไวๆนะจ๊ะ
ของขีดนะคะอือหนูว่าตรวจ
ครับเป็นกำลังใจให้น้องแจ้มกันด้วยนะครับทุกคน
ถ่ายรูปหน่อยพี่ยูหนูจะเอาไปขิงค่ะเพื่อน
ได้ครับ
เดี๋ยวหนูเลือกฟิลเตอร์ดีๆก่อนไม่สวย หาแสงดีๆตรงนี้แหละเลิศ หนึ่งสองสาม แล้วหนูว่าตรวจโควิดตามที่พี่ลงใน TikTok ด้วยนะพี่รู้ปะ หนูแยงจมูกตามพี่เลยทำตามพี่สองข้างเลย
อ่ะ เออมันต้องทำแบบนั้นนั่นแหละมันเลยขึ้นสองขีดเลย
ขีดค่ะ
โอเคแต่ไม่ไอใช่ไหมครับ
มัน มีบ้างนะพี่แต่คือว่าเสียงหนูอะธรรมดาหนูไม่ได้เป็นเสียงแบบนี้มันแบบคอหนูอะตอนนี้คือแห้งแล้วมันแบบพรุ่งนี้หมอบอกว่า
เจ็บคอใช่ไหม
ต้องตรวจที่โรงพยาบาลค่ะต้องตรวจที่โรง
ครับ
พยาบาลว่าแบบ เชื้อลงปอดไหมถ้าลงก็นอนก็นอนที่โรงพยาบาลบางปะกงไปเลยสิคะ
อืม ขนาดเจ็บคอยังพูดขนาดนี้ถ้าไม่เจ็บคอเนี่ยคือพูดได้คนเดียวยาวๆเลยใช่ไหมน้องแจม
นอนโรงพยาบาล ใช่คือแบบพี่แบบเงียบๆไปเลยเดี๋ยวแบบหนูอ่านเมนให้อะไรอย่างนี้
<laughs> ขอบคุณมากก็หายไวๆนะครับเป็นกำลังแล้วต้องไปโรงพยาบาลปะ
จริงๆไปค่ะพรุ่งนี้ไป
พรุ่งนี้รถมารับใช่ไหม
เดินนั่งรถกระบะนั่งท้ายรถไปเลย
อ๋อพ่อจะไปส่งเหรอ
ตากลม ค่ะพ่อไปส่งเพราะว่าแบบคือหนูเองอะพี่แบบพ่อแม่หนูว่าไม่อยากให้เขาติดหรอกเพราะว่าช่วงเนี้ยเศรษฐกิจมันไม่ดีแบบมันก็ต้องใช้เงินบ้านก็ต้องจ่ายรถก็ต้องจ่ายอะพี่แบบนี่ก็สงสารแม่กับพ่ออะ
อืม น่ารักมากๆเลยครับ
ใช่
สุดยอดครับ
เออหนูสู้ชีวิตอะพี่ขายครีมช่วยพ่อแม่แบบสู้ชีวิตมากเวอร์
โอเค <laughs> โอเคบ๊ายบายให้คนอื่นคุยด้วย
บ๊ายบายค่ะเจอ
ผมไม่ได้พูดเลยนะครับ <laughs> หายไวๆนะ
ไม่ต้องพูดเลยหนูแบบบ๊ายบายค่ะ
ใช่เดี๋ยวไว้โอกาสถ้าว่างๆผมแบบไม่มีแรงเดี๋ยวผมจะเชิญน้องแจ้มขึ้นมาอ่านเมนต์ให้นะ
ได้พี่หนูได้เสมอหนูชอบพี่กับพี่พิงพลอยมากหนูจิ้นแล้วก็จิ้นพี่กับพี่เข้มด้วยหนูพร้อมพายเรือมากเวอร์
โอเค โอ โอเคมากขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับ
บายค่ะดูแลตัวเองดีๆนะพี่ยูเดี๋ยวหนูไปโรงพยาบาล
เช่นกันครับ
เอ้ยหนูขอกำลังใจก่อนขอกำลังใจพรุ่งนี้หนูไปโรงพยาบาล
เอา ให้แล้วไงให้ไปหลายครั้งแล้วนะ
จริงเหรออุ๊ย
พูดไม่ทันเลย ใช่ก็ขอให้หายไวๆนะขอให้ ไม่เป็นอะไรมากไม่มีเอฟเฟกต์อะไรมากถ้าหายแล้วก็ขอให้กลับมาปกติทุกอย่างปลอดไม่เป็นอะไรเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ดูแลตัวเองดีๆนะพี่ยู
ครับขอให้สุขภาพกลับมาดีไวมากเวอร์
ไม่ไวมากเวอร์ไปเลยมันตาชเนาะอืมบายค่ะอ่านเม้นต์หนูบ้างเด้อแบบพิมพ์ไปจนโทรศัพท์ร้อน
โอเค บ๊ายบายครับ มันไม่เห็นจริงๆ
อืมหนูเข้าใจแหละเน็ตหนูมัน9
จริงๆ
บาทอะหนูเข้าใจได้พอเข้าใจได้
ไม่9 บาทนะพูดยังไม่กระตุกเลยเนี่ย
อุ้ยอย่าไปบอกใครนะหนูใช้เน็ตทู
<laughs> โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายอะ
เก่งมาก
เจอหนูที่ไปไม่เป็นเลยอะดิ
ใช่ ทุกคน น้องแจมเป็นโควิดนะครับน้องเมื่อกี้ก็ขอให้น้องหายไวๆนะครับตอนนี้ผมอยู่คนเดียวแล้วผมสามารถ พูดได้แล้วนะครับ Energy น้องเยอะมากทั้งที่น้องไม่สบายนะครับ พูดเก่งมากเวอร์ คุยบ้างคุยบ้าง โอ้โห อีกคนนึงนะ โทรคุยกันไหม <laughs> ขนาดเจ็บคอ น้องแจม สุดยอด อีกคนนึงนะครับเดี๋ยวผมต้อง ลงแล้วนะครับ รับหน่อยค่ะพี่ยู ยิ้มน่ารักมาก พี่ยูไปไม่ถูกเลยใช่ใช่ใช่ ปกติจะเจอแต่แบบพอกดเข้าไปก็จะแหงนหน้าขึ้นฟ้าอุ้ยเขินอุ้ยไม่เอาไม่เอา ตื่นเต้นอะไม่รู้ว่าจะได้เข้ามา แต่พอเมื่อกี้นะครับ ทำให้ผมกลายเป็นคนที่ตื่นเต้นแทนเลยนะฮะ จงกดจงกดเพียง ป้าขอเถอะลูก Good night พี่ยูโร Good night นะครับ ใครจะเป็นคน สุดท้ายของไลฟ์นี้นะครับ ได้โปรด บุญที่ทำมาขอให้ได้ไลฟ์ โอมจะเป่าคาถามหาละรวย โอ้โหจะรับใครดีครับทุกคน ผมไปเข้าหน้านี้ดีกว่าเข้าหน้าคนที่ขอมาดีกว่า ผมจะสุ่มแล้วนะคนกดเข้ามา700คนนะครับตอนนี้ ปึ๊บ กดไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นใครนะฮะ กดพี่ขวัญหน่อยค่ะ เขาชอบว่า สวัสดีครับ อ้าวเรียบร้อยครับครบแล้วครับ ครบแล้วนะครับทุกคนเมื่อกี้เข้ามาแล้ว ต้องไปวัดไหนคะสู้ชีวิต เฮ้ย ทำยังไงพี่ถึงจะจดให้ <laughs> จะกดให้อยากเข้าบุญอยู่ไหน เรา ผมยังไม่มีโอกาสได้คุยกับผู้ชายเลยนะ แต่ไม่น่ามีผู้ชายที่จะมาดูผมไลฟ์หรอกนะครับ จะบุกบ้านแล้วนะพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ยูโรหนูจะบอกว่าหนูจะเอาเพื่อนขึ้นอีกคนหนึ่งได้ไหมอ่ะ
ชื่อ อ่ะเอามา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 คนสุดท้ายละ
นี่แหละเข้าไปดูอะไรด้วย
ห้ามลุมผมนะ ห้ามลุมผมนะ
แป๊บหนึ่งนะพี่ พี่มืดอ่ะบ้านหนูมืดมากเลยค่ะ
จะเอาเพื่อนขึ้นมาได้ไงผมต้องเป็นคนรับนะ
มันขึ้นได้สี่คนนะพี่อ่ะไม่ได้หรอ
ไม่ได้ผมเป็นหัวหน้าห้องผมต้องเป็นคนรับเอง แล้วเพื่อนเธอคือคนไหนเธอรู้ไหมว่า คนขอเนี่ยตอนเนี้ย อ่ะไปไหนละ
700ใช่ไหมคะ
มันเยอะ ตอนนี้น่าจะ800
ใช่ค่ะมันเยอะมาก
900แล้วนะครับ
กินข้าวยังคะ
เพราะฉะนั้น เรียบร้อยแล้วครับทำอะไรครับชื่ออะไรครับ
กินกับอะไร
กินกับอะไรอ๋ออันนี้คือเขียนบทมาเพื่อจะถามเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะไม่ได้ ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นแบบ
ทำอะไรอยู่ครับ
นั่งเล่นค่ะ
นั่งเล่นนะครับนั่งดูไลฟ์ใช่ไหมฮะ
ตื่นเต้นอ่ะพี่ยู พี่หนูขอแคปพี่ได้ไหม
หัวหน้าห้องอ้าว เป็นหัวหน้าห้องเหรอครับ
ใครเป็นคะพี่หรือหนูคะ
อ้าวไม่รู้เห็นคอมเมนต์ว่าเป็นหัวหน้าห้องอ๋อไม่ใช่นะฮะ นึกว่าเพื่อนที่โรงเรียน
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ โอเคมาแคปแคปแคป
ค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายค่ะดูแลตัวเองด้วยนะคะ
ดูแลตัวเองเช่นกันนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่คะบอกฝันดีหน่อยค่ะ
ไว้มีโอกาสเจอกันนะ ฝันดีนะครับ Good night ครับ
ขอบคุณค่ะ
ฝันถึงผมด้วยนะครับ
บ๊ายบาย ฝันดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ ใจร้ายสุด ผู้ชายหนึ่งคนได้ไหมครับมา คนสุดท้ายนะครับ ผมต้องไปแล้วต้องเตรียมตัวไปออกกำลังกายตอน 3 ทุ่มนะครับ รอโทรอยู่ มีอะไรจะบอกครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
สวัสดีครับ เจ็ดครับ78แล้วครับ
18อ๋อยังเรียนอยู่ใช่ไหมครับ อันนี้คือ
ใช่ครับ
มาติดตามผมเพราะตามแฟนหรือยังไงฮะ
ไม่ใช่ครับผมติดตามพี่ยูโร
มีแฟนยังครับ
มีแล้วครับ
มีแล้วใช่ไหม ครับผม
ใช่ครับแต่ผมติดตามพี่ตั้งแต่มัธยมโลกันแล้วพี่
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยครับ กินข้าวหรือยังครับเล่นเกมเหรอครับเนี่ยเล่นเกมอยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับนั่งดูพี่ด้วยครับ
เป็นเกมเมอร์ โอ้ยขอบคุณมากๆเลยครับ เป็นเกมเมอร์ป่ะครับเนี่ย
ไม่เป็นครับพี่
เอาไม่เป็นนะครับ
ใช่ครับ
กินข้าวเรียบร้อยแล้วอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณที่ชอบผมนะครับ
ใช่ครับ ครับ
โอ้ผมตื่นเต้นเหมือนกันคุย
หมวดเผ่าเทพ
หมวดขอเทพใช่ครับหมวดขอเทพแล้วสามีชั่วคืนได้ไหมครับ
<laughs> ก็ดูอยู่ครับ
ดูอยู่
ใช่ครับ
ดูบ้างใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับผมขอบคุณมากๆนะครับ คุยอะไรดีอ่ะ
แล้วก็
ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันคุยกับผู้ชาย เพราะว่าปกติคนขึ้นมาไม่มีผู้ชายสักคนนะครับ
<laughs> ผมก็ชอบดูไลฟ์พี่ครับตอนที่พี่ไปเที่ยวกับพี่เข้มอัศวิน
ครับผม ดูไลฟ์เหรอชอบดูไลฟ์เหรอครับว่างว่างดูใช่ไหมสนุกไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ สนุกครับ แคปนะครับพี่แคปหน่อย
โอเค ได้ครับ
ครับ ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ เรียบร้อยนะครับก็วันนี้
ครับขอบคุณครับ
บอกคิดถึงกะเพราหน่อย คิดถึงกะเพราครับ กะเพราหมูสับไข่ดาวไม่สุกนะครับ แบบแบลสิพี่ยู พรุ่งนี้ไลฟ์กี่โมงไม่ทราบเหมือนกันพรุ่งนี้ผมมีงานนะครับ เอ้ย เหมือนไลฟ์ เดี๋ยวนะครับผมขอดูอันนี้แป๊บนึงเหมือนว่าจะแต่ไม่ใช่ไลฟ์ใน IG ผมนะ ใช่ไหม สักครู่นะครับผมขอดูอันนี้ก่อน ไม่เจอแล้วอะ พี่ตั้มเข้ามาดูมันคืออันไหนครับพี่ตั้ม พรุ่งนี้เหมือนจะมีไลฟ์ ของช่องนะครับ แต่ว่าผมหาไม่เจอแล้ว หาไม่เจอแล้วครับ บอกคิดถึงน้ำเลยครับพี่น้ำสวัสดีครับพี่น้ำเมคอัพนะครับ เป็นช่างแต่งหน้าละครที่ผมเคยเล่นเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง ม่านบังใจนะครับ สวัสดีพี่น้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ มีงานที่กรุงเทพวันไหนรอติดตามไหมครับเดี๋ยวผมจะแจ้งทาง อะไรนะ Euro_official นะครับแอดมิน จะแจ้งให้น้ำกักตัวอยู่น้ำเหงาอุ้ย สู้ๆนะครับคุณน้ำ ดูไลฟ์ไปด้วยครับไม่เหงาครับแต่ ดูจากแบต74จนเหลือ64ไลฟ์ไหนๆครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมน่าจะ story บอกอีกทีหนึ่งหรือไม่ก็อาจจะมาไลฟ์เรียกทุกคนมาแล้วก็ไปดูไลฟ์กันนะครับ เสียใจพี่เมินทุกทาง ไม่เคยติดหนังเลยพี่ยูโรเล่นหนูติดหนังเลยหนูติดหนังไม่เคยติดหนังพี่เลย อันนี้คือก๊อปวางก๊อปวางก๊อปวางเลยใช่ไหมครับกลัวผมไม่เห็นใช่ไหม ขายขำเก่งเวอร์คนนี้ พี่เมินหนูเข็มซ่อนปลายถ่ายเสร็จหรือยังยังไม่เสร็จครับ คืออยากคุยกับพี่ยูสักครั้งแต่ไม่เคยได้เลยรอบหน้านะครับมาคุยกันใหม่นะครับวันนี้ผมต้อง เดี๋ยวต้องออกไป ฟิตเนสแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาพูดคุยกันด้วย ก็อาจจะไม่ได้อ่านเม้นทุกคอมเมนต์อาจจะไม่ได้คุยกับทุกคนนะครับแต่ ก็ดีใจนะครับที่ทุกคนเข้ามาพูดคุยกันนะครับสวัสดีคุณบีชิโนรินะครับโอ๊ย หล่อมากกระสะคุณบีชิโนริคิดถึงนะครับไว้มีโอกาสเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ ทุกคน